สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็อยู่กันที่ร้านของเรานะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ เจ้าไอเดียนะครับผมกับเจ้าไออุ่นนะครับผม คันนี้นะครับคือเจ้าไอเดียนะครับผมก็คือรถยนต์ไฟฟ้าที่เราใช้มาแล้วนะครับ3 ปีนะครับผม แล้วก็คันนี้ครับเป็นคันใหม่ล่าสุดนะครับเจ้าไออุ่นนะครับเป็น BYD ATTO3 นะครับผมนะครับคันนี้เราก็เพิ่ง ไปรับรถมานะครับ จากสมุทรปราการนะครับผมนะครับแล้วก็ขับไปที่พัทยานะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เรา กลับมาจากบ้านที่สมุทรสาครมาเชียงใหม่นะครับผม สองรุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับผมก็คือ รุ่น MG ZS เนี่ยเราผลิตเมื่อ 3 ปีที่แล้วเราใช้ซื้อตั้งแต่รุ่นที่เป็น 3 ปีที่แล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์นะครับ BYD ก็จะต้องล้ำไปกว่าเพราะว่าเขาออกมา หลังจากตัว ZS นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคันแรกที่ผมใช้เลยนะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ทั้งคู่นะครับผม สองคันนี้ก็จะมีข้อดีนะครับ ข้อดี เยอะพอสมควรนะครับผมนะครับแต่ถ้าตอนนี้ถ้าถามว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับ <laughs> ผมคิดว่าเจ้า BYD น่าจะโอเคที่สุดนะเพราะว่า1นะครับการชาร์จของเขา1ครั้งเนี่ยวิ่งได้ประมาณ400กว่าโลเลยครับซึ่งตอนนี้ MG ตัวสีฟ้าของผมเนี่ยเจ้าไอเดียเนี่ยชาร์จ1ครั้งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ถ้าโหมด normal นะครับจะวิ่งได้ประมาณ280กิโลนะครับแต่ก็ยังถือว่าวิ่งได้ไกลอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้สถานีชาร์จเราก็มีเยอะนะครับแต่ส่วนคันนี้ เมื่อวานนี้ผมชาร์จจากบ้านที่สมุทรสาครนะครับวิ่งกลับมา ไปเติมครั้งเดียวนะครับที่คลองขลุงนะครับที่กำแพงเพชรแล้วก็ถึงเชียงใหม่เลยนะครับ ถือว่าวิ่งได้ระยะทางได้ไกลมากเลยนะครับผมก็ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับ BYD คันนี้นะครับผมนะครับ การดีไซน์นะครับผมก็จะ เมื่อ3ปีที่แล้วก็จะแตกต่างกับรุ่นใหม่ๆนะครับการดีไซน์ของรุ่นใหม่ๆก็จะโฉบเฉี่ยวกว่านะครับสวยกว่านะครับเนาะ แล้วก็ ตำแหน่งเขาเรียกอะไร sizing ของรถเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับผมดูเนี่ยก็คือ ข้างในเนี่ยความกว้างนะครับใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แต่ก็จะมี BYD เนี่ยจะได้เปรียบในที่นั่งเบาะแถวหลังนะครับซึ่งจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็จะดูใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมนะครับแต่ส่วน ZS ก็ไม่เล็กนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับผม อันนี้ก็คือ รูปร่างภายนอกนะครับผมเจ้า MG ZS นะครับผม ก็คือจริงๆแล้ว MG เนี่ยเป็นบริษัทแม่ของเขาก็คือ SAIC Motor นะครับก็มีชื่อเสียงนะครับในประเทศจีนนะครับในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมแต่คราวนี้แบตเตอรี่เขาตอนแรกที่ผมใช้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับต้นรุ่นตั้งแต่รุ่นเรียกง่ายๆว่ารุ่นบุกเบิกนะครับเนาะ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 44.5 กิโลวัตต์นะครับก็ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ2ถ้าในสเปคโหมด normal จะวิ่งได้286กิโลถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ส่วน BYD เนี่ยชาร์จ1ครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ480นะครับแต่เป็นมาตรฐาน NEDC นะครับก็ จริงๆแล้วถ้าวิ่งจริงๆก็น่าจะได้ประมาณร่วม400โลนะครับถ้าขับดีๆ400โลเนี่ยมีถึงนะครับถ้าขับแบบประหยัดประหยัดไปนะครับผม sizing นะครับของรถ2คันนี้นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเลยครับ MG ก็จะ อาจจะสั้นหน่อยนะครับสั้นหน่อยแต่ว่า มันก็จะได้ความสูงนี่ผมว่าน่าจะ MG น่าจะสูงกว่านิดนึงนะครับผม นี่ครับแล้วก็ ด้านท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูด้านท้าย นะครับก็จะ BYD ก็จะทำได้สวยนะครับเพราะว่า BYD เป็นรุ่นใหม่กว่านะครับผมเป็น LED นะครับคาดยาวเลยนะครับผม นะครับคันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ Atto 3 เนี่ยก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้านะครับส่วน MG รุ่นแรกก็จะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนะครับ ก็ ความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับผมข้างหน้าข้างหลังใกล้เคียงกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู MG ของเราก่อนครับ ZS EV ของเราตอนนี้ก็ติดเครื่องไว้อยู่นะพอดีเราเพิ่งไหว้เจ้าที่ร้านเสร็จนะครับนี่ ลุงกับน้องๆกำลังทำกับข้าวกันอยู่นะครับผม เราไปดูใน ZS นะครับผม ZS ก็คงไม่ต้องรีวิวอะไรมากครับก็เนี่ยครับข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้งานก็ถือว่าโอเคนะผมก็ใช้มาตอนนี้ครับ 1,000 เท่าไหร่ครับนี่ให้ดูก่อน เห็นไหมครับ1เอ้ยไม่ใช่ 1,000 100,000 นะครับ 20,000 เอ้ย 102,555 กิโลนะครับผมนะครับก็ ใช้งานจริงเลยนะครับผม นะครับ ซูมซะใกล้เกินไป โอเคครับผมก็ คันนี้นะครับก็ยังสามารถวิ่งใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ การขับในเมืองก็โอเคนะครับสำหรับ MG นะครับแต่ว่าช่วงล่างจะค่อนข้างกระด้างหน่อยหนึ่งนะครับจะแข็งนะครับ จะแข็งแต่ถามว่าอัตราเร่งดีไหมอัตราเร่งดีนะครับคันนี้ ถ้า BYD เนี่ยเขาจะดี ตีนต้นจะช้าหน่อยแต่ว่าคันนี้ตีนต้นจะเร็วนะครับช่วงเร่งช่วงแรกนี่จะเร็วมากนะครับแล้วก็ช่วงปลายนี่ก็จะสุดที่ประมาณ150แต่คันนู้นน่าจะได้ประมาณ170กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ BYD นะครับผม นี่ครับเทคโนโลยีก็ อาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับก็แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถือว่า งานออกแบบก็โอเคนะครับสำหรับ MG นะครับก็ใช้งานมา3ปีนะครับผมก็ไม่เคยเจอปัญหาเลยแล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับประหยัดแน่นอนเพราะว่าเราใช้ ระบบโซล่านะครับชาร์จด้วยนะครับผม อันนี้นะครับเราจะไปดู BYD กันนะครับ BYD ก็จะประมาณใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ BYD เนี่ย นี่ครับดีไซน์เขาจะเป็นแบบแปลกไปเลยครับผมนี่ครับดีไซน์นะครับผม ดีไซน์ข้างในก็จะสวยอีกแบบไปเลยนะครับผมคันเกียร์นะครับ ก็จะเป็นแบบโยกนะครับ ของ MG จะเป็นแบบหมุนนะครับผม นะครับคันนี้ก็วิ่งไปทั้งหมด เมื่อวานนี้นะครับ ผมขับไปด้วย เดี๋ยวดูกดทริปดูก่อน ตอนนี้ก็วิ่งไป 1,100 กิโลนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ติดเครื่องไว้นะครับ ตัวนี้ข้อดีนะครับ มีกล้องชัดมากนะครับผม แล้วเป็นกล้องที่บันทึกด้วยนะครับ เนี่ยครับ กล้องรอบคันนะครับผม แล้วสามารถบันทึกได้ด้วยนะครับ มีกล้องบอกหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเลย นะครับ แล้วก็สามารถที่ จะฟลิปจอได้ด้วยนะครับ ผมก็ กดนะครับ เราสามารถที่จะทำจอเป็นแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับผมเพื่อจะดูเวลาเผื่อดู GPS อะไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ฟลิปจอให้มันเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับผม การดีไซน์ข้างในนะครับก็ BYD นะครับ ก็จะเป็นแบบ สวยไปเลยนะครับ มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับผม Ambient Light ก็เปลี่ยนได้น่าจะ60กว่าสีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวยอยู่นะครับ การขับขี่ถามว่าดีไหมดีมากนะครับผมเมื่อวานนี้ผมลองขับจาก สมุทรสาครมาเชียงใหม่นะครับ ไม่มีความเมื่อยล้านะครับ ขับได้ดี แล้วก็ ขับเหมือนรถน้ำมันเลยนะครับผมก็คือขับ แล้วก็ผมใช้ความเร็วประมาณ 100 แล้วก็บางทีช่วงเร่งแซงก็มี 120 อะไรเงี้ยครับ ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ก็วิ่งได้ประมาณ 400 โลนะครับ ผมวิ่งจาก สมุทรสาครนะครับ แล้วก็ กลับมาที่เชียงใหม่เนี่ย ผมแวะชาร์จหนึ่งรอบนะครับ ที่คลองขุงกำแพงเพชรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับ ยาวเลยนะครับผมมาถึงเชียงใหม่เลยไม่ต้องชาร์จเลยนะครับ แล้วมาชาร์จทีก็คือชาร์จที่บ้านนะครับ วันนี้ก็เห็นไหมครับเหลือ 444 449 กิโลนะครับ เหลือ 93%นะครับ เพราะว่าผมจอดชาร์จไว้เมื่อคืนนี้ผมเลยตั้งเครื่องชาร์จให้เป็น 32 แอมป์นะครับ ก็ชาร์จ เต็มนะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ เต็มเลย ที่ขับมาถึงจากกำแพงเพชรมาถึงบ้านผมเนี่ยเหลือแบตอยู่ 5%นะครับ แล้วก็ชาร์จกลับไปเนี่ยประมาณ 60น่าจะ 62 63 กิโลวัตต์นะครับผม ก็แสดงว่าแบตคันนี้มีประมาณ 63 กิโลวัตต์นะครับผมก็ถือว่าเยอะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับผม ในราคาขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นแบต 60 กิโลวัตต์เนี่ย ราคา1.2 ล้านเนี่ยครับ มันจะเทียบเท่ากับพวก แบตนี่เท่ากับพวก น่าจะ ORA Good Cat นะฮะ แล้วก็หลาย ๆ ตัวนะครับที่มีแบตที่มีระยะทางวิ่งได้ยาวนะครับผม นะครับ ส่วนด้านหลังนะเอ้ยส่วนด้านหลังคนขับนะครับผม คนนั่งก็จะสบายนะครับผมก็จะกว้างกว้างกว่า MG หน่อยนะครับผม นะครับ ก็ยังมีพวงมาลัยอยู่ <laughs> เพิ่งไปรับรถมาเบาะก็จะเป็น ดีไซน์สปอร์ตนะครับผมมีช่องแอร์ให้ข้างหลังด้วยนะครับผม นะครับ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับไฟท้ายเขาสวยนะครับเป็นไฟท้ายแบบยาวๆเลยนะครับผมไฟเบรกนะครับไฟท้ายด้วยนะครับส่วน MG ก็จะไฟท้ายประมาณนี้ครับก็จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มีเปิดไฟฟ้านะครับผมก็สามารถที่จะเปิด เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับผม ข้างในนะครับผมก็นี่ครับ การจุของนะผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิด MG ให้ดู MG ก็จะไม่ได้ไปเปิดไฟฟ้านะครับจะเปิดเป็นใช้เปิดมือครับ แมนนวลนะครับผม นี่ครับ MG นะครับผมความกว้าง กับ ATTO 3 นะครับผม BYD นะครับผมว่า น่าจะใกล้เคียงกันเลยนะครับผมสำหรับความกว้างของช่องเก็บสัมภาระนะครับช่องหลังนะฮะให้ดูครับไกลๆนะครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าดูจากสายตานี่ผมว่า BYD ก็จะใหญ่กว่านิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับไม่ได้ใหญ่กว่ามากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ครับแต่ส่วน MG ก็ นี่ครับถ้าพับเบาะก็ถือว่าใหญ่นะครับผมเนี่ยข้างในก็ถือว่ากว้างนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีนะผมก็ใช้มา3ปีขนของเยอะเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้นี่นะเดี๋ยวให้ดูข้างในทีนึงครับ โทษทีเดี๋ยวเปิดให้ดูทีนึง นี่ครับเดี๋ยวเราดู MG ก่อนนี่ครับ เห็นไหมครับข้างในเนี่ยช่วง จากตรงนี้ไปนะครับ กว้างนะครับข้างในลึกเหมือนกันนะครับผมจะไปถึงหน้าจอนะครับเห็นไหมครับ ส่วน BYD เนี่ย นะครับก็กว้างเหมือนกันครับลึกเหมือนกันนะครับผมใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงเลยนะครับผม แต่ตัวนี้เขาจะได้ปรับระดับได้นะครับ2อันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม นี่จอด ประมาณ ใกล้เคียงกันนะครับผมท้ายก็เกือบเกือบเสมอกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าถามผมนะครับ คันไหนขับสบายนะครับจริงๆแล้วการนั่งของ MG ผมว่านั่งสบายกว่านะครับ BYD จะเหมือนจะ แต่ก็แล้วแต่บุคคลนะ BYD เหมือนจะข้างหลังนี่จะเหมือนจะดันๆหน่อยแต่ว่า MG จะนั่งสบายนะครับผม แล้วก็ความแรงเนี่ย ช่วงต้นเนี่ย MG นะครับจะออกตัวได้ดีแล้วก็ช่วงกลางๆนี่แรงนะครับแล้วก็คือมันจะมาตลอดนะครับเวลาเหยียบนี่มาตลอดแต่ส่วน BYD เนี่ยจะอืดตอนช่วงออกตัวหน่อยแต่พอช่วงกลางๆนี่ก็จะมาดีเลยนะครับแรงเลยนะครับคันนี้ก็สเปควิ่งได้ประมาณ155 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ก็ได้ประมาณ170นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมก็ ถือว่าชอบนะครับทั้งคู่เลย MG ก็รักนะครับ ใช้ได้ดีนะเพราะว่าจริงๆเขาเป็นบริษัทของ SAIC Motor ครับอย่างที่บอกครับเนี่ย มันจะเขียนว่าเป็น SAIC Motor นะครับผมเห็นไหมครับSAIC Motor นะครับผม จริงๆแล้ว บริษัท SAIC ก็เป็นบริษัทแม่นะครับที่ทำของ MG นะครับผมเห็นไหมครับมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ SAIC Motor นะครับ จริงๆเขาไม่ได้เป็น MG นะเป็น SAIC Motor นะครับผมแต่ส่วน BYD เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ทำแบตเตอรี่มาก่อนนะครับ ฉะนั้นเราไว้ใจได้นะครับเรื่องการทำแบตเตอรี่เนี่ยเบสแบตเตอรี่เขานี่ดีแน่นอนเมื่อวานผม test ดูนะครับระยะทางเนี่ย วิ่งได้ไกลจริงๆนะครับแล้วก็คือหมายถึงว่ามันไม่ มันก็คือใกล้เคียงกับ range จริงๆที่จอแสดงเลยนะครับผมจะไม่มีการแบบว่าลดแบบฮวบฮาบลงไปหลังจาก 30% นะครับผมลอง test เมื่อวานนี้ลองใช้จนแบบเหลือ 5% นะครับแต่ว่าก็ไม่อยากใช้จน 0% นะครับผม นะครับก็วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ภายนอกภายในนะครับของ2รุ่นนี้นะครับผมถ้าใครตัดสินใจนะครับอยากจะซื้อนะครับก็จะมีถ้าเป็น MG เนี่ยก็จะเป็น MG ตัวใหม่นะครับเป็น New MG นะครับ ซึ่งเขาก็ทำมาแข่งกับตัว BYD นะครับผมราคาก็จะต่างกันหน่อยนะครับประมาณ 200,000 นะครับแต่ถ้าเกิด แนะนำถ้าวิ่งทางไกลบ่อยๆนะผมแนะนำ BYD นะครับ ผมว่าแบตเตอรี่เขาดีครับแล้วก็น่าจะโอเคนะครับตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมเปรียบเทียบนะครับ เจ้าไอเดียนะครับรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับแล้วก็เจ้าไออุ่นนะครับ สองคันนี้ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% เป็นรถยนต์ชาร์จแบตนะครับเราก็จะต้องชาร์จด้วยตัวชาร์จนะครับเราไม่สามารถเติมน้ำมันได้นะครับไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดและเครื่องยนต์สันดาปนะครับผม นะครับท่านใดนะครับชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ บริษัทของเรานะครับก็จะทำเกี่ยวกับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับก็จะมีประกอบพวกตู้นะครับตู้โซล่านะครับแล้วก็ ขายเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรเราก็มีนะครับแล้วก็อุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับเราก็มีหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับพอดีเราเพิ่งจะไหว้เจ้ากันเสร็จนะครับผม ก็เอาของไหว้ไปทางทำกันแล้วครับพวกน้องๆก็ทำกับข้าวกันแล้วนี่ครับของเราก็จะมี อุปกรณ์โซล่าติดตั้งนะครับมีหมดเลยนะครับผมแผง อุปกรณ์ติดตั้งนะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมนะครับเราก็พร้อม ให้บริการนะครับผมติดตั้งนะครับผม แล้วก็ดูแลนะครับ ในเรื่องของถ้าใครอยากจะติด wall charge ของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเราก็มีบริการนะครับ ติดวงจรที่2ให้นะครับผมก็จะมีตัว wall charge นะครับเราสามารถที่จะติดแล้วก็ใช้งานชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้เลยนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านไอเดียโซลาร์เซลล์ของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวคงพบกันอีกทีคลิปหน้านะครับวันนี้ก็คงจะรีวิวให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือมีข้อสงสัยก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับผมเบอร์ผมก็082นะครับ888 2738นะครับผมนะครับ ร้านไอเดียโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับเราก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับถ้าเห็น ตรงแยก นี่ครับแยก ถ้าเห็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ ถ้ามาจากทางเชียงใหม่ก็ไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับให้ ติดไฟแดงแล้วก็ตรงมานิดนึงก็จะถึงร้านเรานะครับผมร้านไอเดียโซลาร์เซลล์ ก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็ขอกราบ ลาไปก่อนนะครับกับรีวิวนะครับผม รีวิวรถยนต์ไฟฟ้า เจ้าไอเดียและเจ้าไออุ่นนะครับผมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวไงพบกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ